เป็นยังบ่อยากพ่อผม
แต่คนนี้เราชอบใจ
สิ่งที่เชื่อและสิ่งที่ชอบนี่ว่ากันไม่ได้นะ
ผมก็เกิดอยู่แถวนี้เนาะก็เลยฮู้โลดละว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์จังซั่นจังซี่
ชีวิตเราจัดสรรอะไรสิ่งนั้นจะจัดสรรชีวิตเรา
ติดใจซะแล้ว
องค์พระนี่คือสัญลักษณ์แห่งความดี
เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิต หากความรู้ยังไม่สามารถสร้างความเข้าใจในทุกสิ่งได้ มนุษย์เราจึงมักพึ่งพาสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ที่ส่งผ่านตำนาน เรื่องเล่า จนกลายเป็นความเชื่อและความศรัทธา
น้ำท่วมหมู่บ้าน เขาก็เลยได้โยกย้ายหมู่บ้านขึ้นมาอยู่ที่อำเภอใหม่ ที่เป็นชื่อสหัสขันธ์นะคะ
ชุมชนสหัสขันธ์ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ วัฒนธรรมชาวอีสาน ด้วยการถ่ายทอดทางภาษา ประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิต บ่งบอกถึงพลังแห่งความรักและความสุขสมบูรณ์ การงานก้าวหน้า การเงินมั่งคั่ง สุขภาพที่ยั่งยืน ความรักสมบูรณ์แบบ ความมั่นคง แคล้วคลาด สิ่งเหล่านี้ล้วนคือหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนต่างไขว่คว้า ดังเช่น วัดพุทธาวาสภูสิงห์ ที่ได้รับความศรัทธา มีความเชื่อในพลังพิเศษเหนือธรรมชาติ ด้านความรัก
สถานที่แห่งนี้ภูภูลูกนี้ สามพันแปดร้อย กว่าไร่ และจุดที่ตั้งตรงนี้ไม่ใช่จุดที่สูงที่สุด แต่เป็นจุดที่สามารถมองเห็น ชาวบ้านได้มากที่สุด องค์พระนี่คือสัญลักษณ์แห่งความดี เพราะปรากฏว่าชาวบ้านเขามีส่วนร่วม ร่วมสร้าง ร่วมดำเนินการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยนั้นนะคะ ท่านได้ พาชาวบ้านสร้างพระขึ้นมาเพื่อที่จะได้ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวบ้าน ที่เสียบ้านเหมือนกับเสียบ้านเนาะโยกย้ายถิ่นฐานมาอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เกิดอยู่แถวนี้เนาะก็เลยฮู้โลดละว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์จังซั่นจังซี่ต้องเอาความรักขึ้นมาได้ ไปไต่ธูปเนาะไต่ธูปแล้วก็ไปบอกเพิ่นว่าอยากพบนางแสงจันทยสารนี่ยังไงเราคือหลีกผมแพ้ไปยังยังบ่อยากพบผมบ่พ่อผม ผมมักเล่าผลตัวเพิ่นจังสิใจอ่อนมาก <laughs>
ตอนแรกก็ขอพรให้มีความสุขแต่คนนี้เราชอบใจ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแต่งงานอะไรเงี้ย
พอหกเดือนก็แต่งงานกัน
พรพรสำเร็จ
สำลิดผลมาทุกวันนี่แหละ
เรื่องเล่าตำนานสิ่งเหนืออำนาจธรรมชาติทำให้วัดพุทธาวาสภูสิงห์และชุมชนสหัสขันธ์ต่างพึ่งพาอาศัยกัน เพราะฉะนั้นต่อให้เวลาผ่านมานานแค่ไหน ความรักและสามัคคีก็ยังคงอยู่กับชาวชุมชนสหัสขันธ์แห่งนี้จวบจนถึงปัจจุบัน
ท่านที่อยากจะแสวงหาความรักที่มั่นคงยั่งยืนตลอดไปขอให้มาที่นี่ วัดพุทธวาสภูสิงห์นะครับ ขอเชิญชวนครับ
คือวัดเป็นสถานที่สมหวังนะหลวงพ่ออยากจะบอกงี้นะ ถ้ามาวัดแล้วผิดหวังไม่รู้จะมาทำไม
ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยล้วนมีวิถี ธรรมเนียม ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมาย หากต้องการไปขอพร ขอพลังพิเศษเกี่ยวกับความรัก ยังมีสถานที่อื่นๆที่เราได้รวบรวมไว้จากทั่วประเทศ ชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากจะมอบความสุขทางกาย ยังมอบพลังพิเศษให้กับจิตใจ แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้อีกด้วย เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิต ความรักสมบูรณ์ วัดพุทธาวาสภูสิงห์ ชุมชนศาสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
ถ้านี่มาไม่เคยขอว่าให้มีเงินร้อยเงินล้านเนาะที่รักเนาะ
อืม
เออเราจะบอกว่าให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไปแค่นั้นนะ